สบายดี มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิเดินทางมาส่งหมู่เพื่อนกลับกรุงเทพเนาะมาที่นครพนมพี่น้อง เดี๋ยวเอ้ยหมีเพิ่นสิอั่นจ้างรถมารับเนาะมื้อนี้ ตอนนี้หมู่น้องโตเกียวก็กำลังจ้ำพาสปอร์ตอยู่พี่น้อง น้องโตเกียวก็เลยออกมารอถ่ายอยู่ทางหน้าด่านเนาะ เป็นวันหยุดกะคนไทยข้ามไปเที่ยวหลายหลายพี่น้อง เพิ่นข้ามไปเที่ยวแบบธรรมชาติเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนี่บ่อนท่องเที่ยวที่ว่าเย็นๆแบบแนะนำเลยก็คือถ้ำนางแอ่นพี่น้อง กับอ่าท่าฝรั่งเนาะถ้าแบบอยากเย็นๆไปอาบน้ำแบบดื่มด่ำธรรมชาติเนาะตอนที่น้องโตเกียวไปท่าฝรั่งนั่นก็คนหลายแฮงพี่น้องส่วนหลายสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นไปเที่ยว แบบถ้าไผอยากไปเที่ยวแบบ มื้อหนึ่งเดินทางไปกลับก็ได้ก็สามารถมาข้ามได้ที่อันท่าเรือท่าแขกนครพนมได้เลยพี่น้อง นี่ตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือท่าแขกนครพนมเนาะเฮาให้เอื้อยหมีเพิ่นมารับเนาะเพราะว่าเอื้อยหมีเพิ่นสิเป็นคนพาไปสวนลิ้นจี่มื้อนั้นเพิ่นก็ได้พาเขาอันสาวซุกเบาอ้ายน้องขนข้าวไปแล้วมื้อนี้เพิ่นก็เลยสิพาน้องโตเกียวไปกับหมู่เนาะค่าเหมารถอ่าที่เพิ่นสิพาไปมื้อนี้ก็ห้าร้อยบาทพี่น้อง ถ้าว่าจ้ำพาสปอร์ตนี่สิโดนหน่อยหนึ่งเนาะส่วนน้องโตเกียวล่ะเป็นหนังสืออันผ่านแดนชั่วคราวสามารถอยู่ได้สองคืนสามมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คนหลายหลาย อากาศก็ร้อนอบอ้าวมื้อนี้เนาะร้อนบ่ร้อนมากเลย
แป้งไปเบิดแล้ว
แป้งเปิงไปหมดแล้วอุตส่าห์แต่งหน้ามาใส่เครื่อง เออ
ครับรอบประจำเลย
เท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่
หกสิบบาทครับ
เอาตอนนี้เออหมีเพิ่นก็มาหับแล้วพี่น้องนี่
สบายดีพี่น้อง เหมารถไปคือเมื่อวานนี่แหละน้องโตเกียวอยากไปพี่น้อง
แม่นแล้วอยากไปสวนลิ้นจี่นครพนมเนาะ
เห็น
บ่เคยไปจักเทื่อ
โตเกียวก็อยากไป
โดน
บ้านนาโดนบ่ที่เราสิไปนี่
แม่
โอ้สวนลิ้นจี่อยู่บ้านนาโดนพี่น้องเอาว่าว่าบ้านขามเฒ่าว่าซั่นคุ้นๆเออหมีเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังหั้นนะเราบ่เคยไปเราก็เลยเว้าผิดเนาะที่จริงแล้วแม่นอยู่บ้านนาโดนอำเภอเมืองหยังจ๊ะ
เมือง
นครพนมบ่
นครพนม
ฮะ
ตำบลหนองเตยตำบล
โอ้
ตำบล
แต่ว่าเป็นจังหวัดนครพนมเนาะ อันทางตมเพิ่นก็ถามว่าตมลาวสิไปไสเพิ่นว่าไปสวนลิ้นจี่บอกเพิ่น มื้อนี้เอ้ยหมีเพิ่นพามามาบ้านของอันคนปลูกลิ้นจี่เนาะอยู่บ้านเพิ่นก็มีหลายต้นเลยเฮามาที่บ้านเพิ่นมื้อนี้ป๊าบแต่สะอ่อนขนาดมื้อนั้นสาวซุกเพิ่นไปสวนเนาะแล้วมื้อนี้เอ้ยหมีเพิ่นก็เลยพามาเฮือนเพิ่นนี่พี่น้อง
เจ้าของเดียวกันนี่แหละ
โอ้ป๊าบแต่สะอ่อนขนาดเลยน้องโตเกียวค่ะบ่เคยเห็นลิ้นจี่แบบสดๆแบบนี้จะเนาะจะต้นแบบ <laughs> เบากับบ่ถือสดๆจากต้นแบบนี้พี่น้องตื่นเต้นขนาดเลย
ตื่นเต้น
ป้าดยังบ่กล้ากินยังบ่เห็นเจ้าของสวนเพิ่นจะว่าเอ้ยหมีเพิ่นโทรนัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องบอกเพิ่นแล้วเนาะ
ไปหาสิย่างเข้าไปหาเพิ่น
ไป เฮาสิย่างเข้าไปต้นทางในเลยอ้าแถวนี้บ่มีแบ้เนาะจี้
ปอจนปอจนสุดทาง
คือหลายแท้
อ้าวมันคือแตกเลย
มันเป็นแบบแล้วแต่พันธุ์นะแล้วแต่พันธุ์อืม
เนาะ
ปะนพหนึ่งนพสองเด้
แม่นบ่
อืมอ๋อตัวนี้แห่งดกนี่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 มึงไหมมีทุกบ้านเลย หลายขนาดคือมะแงวบ้านเฮาเลย
มาคอแลน
ว้าวแห่งหน่วยแดงใหญ่ขนาด
ฮอนแดง
ระวังตกอันนี้เดินจับไปจับมาตกคลองอุ้ยพี่น้องหน่วยแดงใหญ่คักขนาด
งามขนาดเลย
แต่สะอ่อนเฮากะสิซื้อต้นมาปลูกใส่หน้าเฮือนอยู่พี่น้อง
นี่นี่เข้าไปบ้านคนนี้นี่
แบบเวลามันเป็นหมากนะมันเสียงแดงคักเนาะงาม โอ้ยอยากซีมจากหมากเด้อยู่นี่หาหมู่บ้านลิ้นจี่พี่น้องหลายขนาดเนาะ
แต่ว่าสีมันบ่บ่แดงคืออันอยู่ในทางน่ะ
อืม
มันถึงแดดแล้วมันแดงล่ะคักเลยถ้ามันอยู่ในห่มมันสีเขียว
ตัวนี้ สบายดีจ้า มาสวนลิ้นจี่จ้าวันนี้มาเบิ่ง
จ้า ชื่ออะไรล่ะจ้า
ไปเห็นคลิปเมื่อวานนี้
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้าจ้า
เพิ่นก็อยากมา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าก็แบบนี้แหละหนูกินได้ชิมได้
ป้าเป็นตาสะอ่อนเนาะจ้ะเต็มอยู่
อยู่บ้านนะคือคือยังดกอยู่
ฮะ
ยังบ่ได้เก็บ
อืมดกเนาะ
เก็บยังบ่ได้ซ้ำนี่เขาบ่เอาด้วยหนูจ้า
โอ้ยังบ่หวานบ่จ้านี้มันแดงเบิดล่ะ
เขา หวานอยู่แต่ว่ารอคิวกันห้าสิบบาท
สามารถเก็บได้เลยบ่จ้ะเฮาเก็บเอาเลย
เก็บเลยเลยถ้าหนูจะเอาหนูก็เด็ดได้เลยเนี่ย
โอ้
ถ้าหนูจะเอา
โอ
เก็บ
นะ
เคจ้ะ
รถไปเบิ่งข้างในนี่ก่อนก็ได้
ได้แล้วแต่หนูแล้วแต่หนู
นี่โตเกียวขึ้นไปจับต้นแม่
หนูต้องชิมบางก่อนนะ
ใจ
ถ้าหนูติดใจหนูกินได้หนูก็เด็ดเลยแล้วแต่หนู
จ้า อันนี้ยังบ่สุกเนาะพี่น้องแต่ว่าหน่วยใหญ่
อันนี้บ่ทันได้สุกบ่
หนูกินได้เนี่ยเอาเอาลองชิมดูบอกเป็นยังชิมดูเลยอะเด็ดเด็ดชิมไม่ต้องเป็นอะไร
หน่วยใหญ่ค่ะ หวานอยู่มั้เนาะนี่
สีสีเขียว
ลองซีมซีมเบิ่งก่อนเพิ่นว่าพอใจหน่วยใดก็เอา
เอาซิมซิมซิมคาต้นเลย
โอ้ซีมสดๆเลย ลองซีมเบิ่งหน่วยนี้เนาะ
ซิมเลยแล้วมันจะอย่างลงไปน้ำซุป
ตื่นเต้นขนาดเลย ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
เดี๋ยวพี่น้องนี่ลิ้นจี่คืออยู่ในดงลิ้นจี่ตอนนี้
ฟาด
ปาด
หวานอยู่นะ
อันนี้ฟาดฟาด
หวาน
เป็นไงหนูรสชาติใช้ได้ปะ
เขาต้องเอาตัวตัวแดงๆค่ะมันจะไม่ฝาด
ใส่ได้จ้ะ
อันนี้อันนี้ชิมตัวสีเขียวๆชิมเบิงเออ
โอ้ตัวนี้แดงหน่อยหนึ่งผู้ดีแซ่บอยู่ตัวนี้ส้มๆหวานๆฮะ
ชิมได้ ถูกใจก็เอาบ่ป้าบว่า
อันนี้ก็น้องลุงเลยน้องเท่ๆเลย
น้องแท้ๆอีกอันนั้นอันนี้เด็
แม่นจ้ะ
อันนี้หมู่ของ
โม่แต่คนนั้นอีกต่างหากคนนั้นเป็นพี่สาว
ผู้นั้นเป็นเอื้อยของผู้นี้
โอ้สวยเนาะ นี่แต่คนสวยๆเนาะว้ายทำไมมีแต่คนหล่อๆสวยๆอ่ะชมได้ชมได้ไปไปดูได้
แม่นจ้ะ
ตามสะดวกตามสบายเป็นกันเองได้มันแต่
อ้าว อ่าเจ้าซื้ออย่างเกาะ
ซื้อป้าบะซื้อป้าปื้อ
โดย
ปลาปื้อ
ปะปื้อ
แต่ชื่อกงโกชื่อจริงกับกงใจ
นี่
จะเป็นชื่อชื่อจริงนำ
ปลาปื้อบ่
ป้าปื้อตัว
ปลาปื้อ
จ้ะ
ชื่อเอ่อ
ปลาปื้อ
ค่ายกันเลยอ้อยใจ
ปลาปื้อปลากงใจโอ้เหมือนเป็นญาติกันเลย
จ้า จ้ายาย
เขา
นี่ไง ก็ไง
นี่ทางในยังสิบ่สุกเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวหนูสิพันโตมาปลูกอันลิ้นจี่
จ้า
<laughs> มาเป็นคนสวนให้เจ้า
จ้าเอาเลยเอาเลย
เอาเลย <laughs> อุ้ยดูหัวหัวเราจนพังมาเลย
อืมงามใหญ่
พี่น้องสะอ่อนขนาดอยู่บองนี่ แดงอ่องต่องอยู่โห ป่านแก้มผู้สาวน้อยซื่อๆนี่
เอื้อยเอื้อยถ่ายรูปมาเนี่ย <laughs> เมื่อกี้นี่ถ่ายรูปเกี่ยวเขามางามเลยนี่ค่ะ ได้สองรูปแม่นงามแฮง
บะ สวยมาก เพิ่นสิถ่ายรูปกับลิ้นจี่เพิ่นกับ เพิ่นก็ตื่นเต้นคือกันพี่น้อง
บ้านเดียวบ่เคยเห็นเนี่ย
<laughs> บ่เคยเห็น ทางไปนาเพิ่นเนาะนี่กะ
ไปสวน
ได้ออกมาสวนนอกเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ เมื่อกี้นี้เราไปในเฮือน ร้อนมาก เออหมีเพิ่นย่างน้ำหลัง
ฮ้อนหัวแตก
เข้าทางไหนเออนี่ทาง โอ้โห อืมเข้ามาแล้วกะ พี่น้อง เพิ่นว่าซีมเลยซีมเลยมักแล้วค่อยเอาเนาะ
ดึงแล่นเลย
ป้าสิพาเข้าไปเบิ่งไปชมทางในเนาะ หวานพี่น้องเนื้อหลายขนาดนี้ แซ่บพี่น้องผู้ดีแซ่บเลย เฮาก็สิเก็บเอาเลยเนาะนี่ นี่เลยเก็บใส่ถุง
เขียว
เขียวบ่ เขียวแล้วก็กินเลย นี่ยังเขียวอยู่นี่เอาบ่ถึง มันยังเขียวอยู่เลยปะไปบัง หักกันได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง
อืม
ต้นนี้ก็ได้เด้อมาเด็ดมาชิม
อืมต้นนั้นก็ได้ละต้นต้นก็หวานแล้ว
ไป
กูจะพอเด็ดกว่าแบบนี้ มาทางต้นทางนี้ก็ได้เลย
จ้า
เอาที่หนูว่าชอบไปแล้ว กินได้ชิมได้กินได้ตัวโบแตกก็กินได้
ลองชิมตัวนี้
ลองชิม
โอ้เนื้อหลายขนาดเลย
เนื้อหลายเด้ กินได้ เด็ดไปฝากไอ้นางเด้อ
อืม หวาน
หวานหนูก็เด็ดเลยหนูจะเอาพวงไหนหนูก็เด็ดเลยตามสบาย
ชิมลิ้นจี่สดๆจากสวน
ตัวนี้เขียวๆอยู่เออหมีแบบหวานพี่น้องลองชิมมึง หวานปะ ชิมมันกัน
ไปนาง
เออเขาจะเก็บไปให้เด้อ
จ้า
เก็บใส่ถุงให้ เจ้าให้เสียดายมันเพิ่งแตกเมื่อวานนี้กับโบแตก
จ้า
อืม หวานพี่น้องแล้ว ทางนี้ค่ะแดงแต่ว่าทางนี้ค่ะเขียว
อืม
คุณแดงแดดมาลองซีมากันเนาะ
อืม อ่าอันนี้ก็น่าสิหวาน
ซีมจนจะหมดต้นหรือเปล่า
น่าสิหวานนี่นี่ลูกใหญ่ๆ
เดี๋ยวลองซีมเบิ่ง
ชิมก่อน
อืมหวานนะเอา
อ่าเอาเลยละเอาเลยจ้ะ
พวกนี้
เออเอาเบิดพวงละ อ่าทั้งเทิงนั่นก็หวาน
อืม
คือ
ถ้าใครอยากกินเนาะ
ไอดีไลน์ไปแล้วจังไอดีไลน์ลง
สามารถสั่งได้ ถ้าใครอยากกินเดี๋ยวน้องโตเกียวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ท้ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องสามารถสั่งได้นะเบอร์นางเลย นี่อืมหน่วยใหญ่ขนาด
เก็บเลยละนี่
หน่วยใหญ่เนาะปลาโต
มือกล้องกะมันเสืออันน้องโตเกียวหายก็จะแปลกใจเลยพี่น้อง
ซิมลินจีอยู่ เดี๋ยวหายแวบหายแวบ
มือกล้องจะอดใจบ่ไหว
เออมีเพิ่นกะ ซิมลิ้นจี่พี่น้อง
อืมกินได้ทุกมื้อ
ฮ้อน
อืมอันนี้แห้งคักละ
อืม
ฮ้อนแดด
เป็นถึกแดดนะ แม่นคักเลย อืมแม่นนะ
กินหลายแล้วเป็นกินช่วง
บ่ไหว
แดงค่ะขนาดผูเอ็มเอ็มเลย
ก็ได้กินช่วง กินช่วงมัน
แดงจัดเลย
เจ็บท้องอย่างนี้
อืม
นี่
อืม กะบะวางนั่นกะหวานแล้ว
อู้จากองศานี่ฮ้อนแท้วะ
อืมมันหน่วยใหญ่หวานเนาะ
สี่สิบ
ฮ้อนหัวแตก
สี่สิบ
ป้ามีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะนี่นี่ ปะโถ
ห้าสิบแปด
แต่สะอ่อนแท้
อืม ต้นสวัสดิ์กัน
สามแปดองศา
วัดละหลายต้น เก็บหักเอาแล้วนี่ละเดียวหักเอา
เดี๋ยวซีมก่อน ป้าหน่วยนี้เนื้อหลายพี่น้อง นี่ นี่ อืม
อืม
ให้เบิ่งเนื้อ
อืมแต่ว่ามันเปรี้ยวตัวนี้
เนื้อเยอะมาก
แต่เปรี้ยว
หวาน
อืมเปรี้ยวหวานไม่ละคันหวาน
อืม ถ้าเราปล่อยไว้
ก็จะให้เพิ่นสั่งกิโลให้
ปล่อยไว้ให้กันลืมต้นมือหนึ่งสมมติเราเก็บมือนี้มืออื่นกิน พี่น้อง แต่กล้องเขาก็ได้ ละเมอเผลอฝันละเริ่มบ่เห็นหน้าน้องโตเกียวอีกแล้วพี่น้องเลย เพิ่นค่ากินลิ้นจี่อยู่
เอาเอาเอา
อืม
อืม
ถ้าเขาปล่อยให้ลืมต้นให้หวาน
อืม
อืม อืม
นั่นแหละต้องไปเลาะเก็บของคุณนั่นแหละ
ไป ไปเบิ่งทางผู้ โอ๊ยไปไหนไปเก็บ
ตำบล
บัวใหญ่ซ้ำทางนั้นเลย
ทำ
บ่
ทำเท่า
ลองชิมดู
จ้าอำเภอเมืองจะเป็น
เดี๋ยวซิมหน่วยนี้ก่อน
อำเภอเมืองตำบล
สามเก้า
หวาน
ทำเท่า
ต้นต้นใดนี่ ฮะกลับไปอีกแบบเอา
ต้นหุบเอาเมื่อกี้ดิเด้ เออที่ว่ามันเขียวอ่ะเด้
โอ้
ต้นนั้นแหละ
อืม
ที่ว่ามันเขียวค่ะยังหวาน
ถึกแดดค่ะหวานนี่ลองชิมตอนนี้ลองมึง
อืม
ทำเท่า ภาษาไทย
นี่ละกินแล้วนะ
อืม
แปลกอยู่บ้านหนูมีปะ
บ่มีบ่เคยเห็น <laughs> อยู่สะหวันนะเขตอันบ่ค่อยมีสวนหมากไม้แบบนี้
บ่
ซิมพี่น้องตัวนี้
อยู่ อยู่ตัวในเมืองบ่
ปาด
อยู่บ้านนอก
บ่
โดยไปทางอันทางเซโน เมืองอุทุมพร ทางเลขที่สิบสาม
ได้ ได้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 ยินอยู่แต่ยายบ่เคยไปจักเทื่อ
เปรี้ยวๆหวาน ตัวนี้หวานหวานกว่า
<laughs> สิสิให้ไปเที่ยวก็จักสิไปเที่ยวหยัง <laughs> มีแต่ในเมืองเนี่ยข้ามไปอันมุกดาหารเนี่ย
จ้า จ้า โอ้ไปทางมุกดาหารถูกบ่
แม่นแล้ว แต่ว่านี่มาเที่ยว ก็เลยอันข้ามมาด่าน
อร่อยไหมอืมต้นนี้กับต้นนี้หวานเอาสามโล
ท่าแขก
อืมเก็บเอาอีก
อืม
แม่ฉันกินเลยแม่
อืม
แต่กล้องก็จะละมือหลาย
แล้วมือน้ำกิน
อยู่ห่มนี่ก็สิหวานบ่ซีมบ่อีกอ่ะต้นต้นน่ะแดงแฮง
ตันหนึ่งเนาะดีใจด้วยนะ
อย่าเพิ่นหับออเดอร์ก่อนจ้ะ
เดี๋ยวก็เอาทีตันหนึ่งเลยไป
อืม
โอ้ยบนอนนะยาย
หวาน
ปิดทันที กินในร้านกินนะแม่
แล้วเก็บต้นแดงน้ำ
แล้วแต่หนูเก็บเอาเด้ออันนี้เขาจะไปฝากไอ้นางเราแล้วแล้วเราไปอยู่แถวไหนจะไปหาเราอยู่บ่
พี่น้องเอาสามโลเนาะเดี๋ยวจะเอาสามโลอ๋อหน่วยใหญ่
จิ้ม
เก็บเก็บเก็บเพิ่นว่าซิมเลยซิมบ่อันซิมได้มีอันอืมเพิ่นก็พังวิทยุพังลาวเนาะ
อืม แม่น
พังเพลงลาวพี่น้องไปเที่ยวเมื่อวานนี่หาเพิ่นว่าว่าคนไทยเนี่ยมักพังแต่เพลงลาวส่วนเพิ่นนะส่วนคนลาวน่ะมักพังเพลงไทย
<laughs>
อันนี้ไปเที่ยวเมื่อวานนี่
สาวแหล่บ้านนากำลังดังเพิ่นว่า
แม่นสาวแหล่บ้านนานี่โอ้ยเปิดดึกกระทึกพี่น้องเลยอยู่ไทยกับ
สาวหาเสียงดีอะบุญสงกรานต์
อืมอยู่ไทยนี่เปิดแต่สาวแหล่บ้านนาเพลงลาว
อืมละหวานได้ต้นนี่ฮะละ
สุดยอด หวาน
เอาหน่วยดำๆค่ะ
อืม ส่ำไข่ไก่เลยพี่น้องนี่
แม่นใหญ่แฮงเอาซิมให้เพิ่นเบิ่งลง
ชิมมันก่อน
โซอันเนื้อให้เพิ่นเบิ่งดูค่ะใหญ่บ่หลายบ่ อืม
เนื้อหลาย เนื้อหนาอีกพี่น้อง หวาน ถ้าเฮาอันเก็บมื้อนี้กินมื้ออื่นแห้งหวานพี่น้อง
อืม
ขนาดมื้อนี้เก็บจากต้นสดๆยังหวาน แต่ออกเปรี้ยวหน่อยหนึ่งค่ะนะ
อืม
อืม อืม หลายขนาดเลยพี่น้องมันเขียวๆอยู่เลยเนาะ อืม หน่วยใหญ่ขนาด โตเกียวกามาแต่สวนลิ้นจี่แล้วพี่น้องได้ลิ้นจี่มาห้ากิโลเนาะเก็บเองกับมือเลยเอ้ยมีเพิ่นพาไปอันเก็บลิ้นจี่จากต้นพี่น้องตื่นเต้นขนาดเลยเนาะนี่อันนี้คือเก็บเองกับมือเลยนี่พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ หมู่น้องโตเกียวเพิ่นนั้นมาจากกรุงเทพแลเพิ่นอยากมาเที่ยวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนพี่น้องมาเที่ยวท่าฝรั่งเนาะน้องโตเกียวก็เลยพาเพิ่นไปมาทีนี้บาดเพิ่นสิกลับเนาะเพิ่นสิกลับทางนครพนมบาดนี้น้องโตเกียวก็เลยข้ามมาส่งเพิ่น ก็อันไปทำงานกรุงเทพพี่น้องบัดนี้น้องโตเกียวก็เลยมาแวะหาเอ้ยหมีเอ้ยนางเนาะแล้วเอ้ยหมีเพิ่นก็พาไปสวนลิ้นจี่มื้อนี้แล้วก็คิดฮอดน้องขนเข่านำพี่น้องก็เลยแวะมาหาหลานเนี่ยจักหน่อยเนาะก่อนกลับบ้านเซโน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์